สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกันวันศุกร์แล้วนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนอ่านหนังสือภาษาไทยนะคะ เนื้อเรื่องของบทที่สิบนะคะ เรื่องเข็ดแล้วด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการท่องสูตรคูณด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการเรียนในวันนี้ค่ะ วิชาภาษาไทยเราจะมาเขียนตามคำบอกกัน ส่วนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเริ่มเรื่องการอ่านเวลาโดยใช้นาฬิกานะคะ เป็นการอ่านเวลาในช่วงเวลากลางวันค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตามคำบอกกันค่ะ จะเป็นคำที่อยู่ในบทที่สิบนะคะ เรื่องเข็ดแล้วนะคะ โดยครูจะอ่านคำที่จะให้นักเรียนเขียนนะให้ฟังนะคะ นักเรียนก็เขียนลงในสมุดการบ้านนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยค่ะ นักเรียนเตรียมเขียนวันที่และเขียนหัวข้อไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเขียนคำทั้งหมด สิบ คำค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียนเตรียมเขียนไว้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ นักเรียนฟังให้ดีนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า เลอะ เลอะ ค่ะ ถ้านักเรียนยังเขียนไม่เสร็จนะคะ นักเรียนอาจจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ ข้อที่สอง คำว่า เศษ เศษ ข้อสาม คำว่า ปิดเทอม ปิดเทอม ข้อสี่ค่ะ คำว่า น้ำตาล น้ำตาล ข้อที่ห้าค่ะ คำว่า เชื้อโรค เชื้อโรค ข้อที่หกค่ะ คำว่า พยาธิ พยาธิ ข้อที่เจ็ดค่ะ คำว่า กติกา กติกา ข้อแปดค่ะ คำว่า ตลก ตลก ข้อที่เก้าค่ะ คำว่า สกปรก สกปรก ส่วนข้อที่สิบนะคะ ข้อสุดท้ายคือคำว่า อารมณ์ อารมณ์ ค่ะ ถ้านักเรียนคนใดยังเขียนไม่เสร็จนะคะ นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เขียนให้เสร็จก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูเฉลยกันค่ะว่าในแต่ละคำนะคะ เขียนอย่างไรค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ คำว่าเลอะนะคะ ลอเอะเลอะนะคะ อ่านว่าเลอะค่ะ ข้อที่สอง สอเอสอเศษนะคะ คำนี้อ่านว่าเศษนะคะ สะกดด้วยสอฤาษีนะคะ สอฤาษีนี่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะ อ่า อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด เวลาที่เราเขียนคำอ่านเราก็ต้องเขียนเป็นดอเด็กใช่ไหมคะ แต่คำเขียนที่ถูกต้องการเขียนคำเราต้องเขียนด้วยตัวสอฤาษีสะกดนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ คำว่าปิดเทอม ปออิดอปิดทอเออมอเทอม ค่ะ เดี๋ยวในบทที่เก้านี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสระเออด้วยค่ะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ คำว่าน้ำตาลค่ะ ตาล ตาลนะคะ ลอลิงสะกด ลอลิงเนี่ยอยู่ในมาตราแม่กล เวลาที่เราเขียนคำอ่านนะคะ เราจึงเขียนว่าเป็นนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เวลาเราเขียนคำ เราจะเขียนลอลิงสะกดค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เชื้อโรคค่ะ เชื้อโรคนะคะ นักเรียนสังเกตนะ เวลาที่เราเขียนคำอ่านใช่ไหมคะ ถ้ามันมีตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา เวลาที่เราเขียนคำอ่าน เราจะต้องเขียนตัวสะกดที่มันอยู่ตรงมาตรานะคะ อย่างเชื้อโรค คอควายเป็นตัวสะกดเนี่ย คอควายอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ เราก็เขียนกอไก่เป็นตัวสะกดตอนที่เขียนคำอ่านนะคะ ต่อไปข้อที่หก คำว่าพยาธิค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ กติกา ข้อที่แปด ตลกค่ะ ข้อที่เก้า สกปรก และข้อสุดท้าย อารมณ์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆถูกกันกี่ข้อนะคะ ถ้าข้อไหนที่นักเรียนเขียนผิดนะคะ นักเรียนก็กากบาทผิดไป แล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องไว้ด้านหลังเครื่องหมายกากบาทนะคะ ไปต่อกันที่วิชาคณิตศาสตร์เลยนะคะ ในช่วงเช้านักเรียนก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องนาฬิกานะคะ การบอกเวลาในช่วงเวลากลางวันนะคะ ถ้าเราจะบอกเวลาให้มันตรงกันเนี่ย เราก็ต้องใช้เครื่องมือในการบอกเวลานั่นก็คือนาฬิกานั่นเองค่ะ ซึ่งนาฬิกานะคะก็จะแบ่งเป็นสองแบบ คือนาฬิกาแบบเข็มนะคะ นาฬิกาแบบเข็มเนี่ยมันก็จะมีเข็มสั้น เข็มยาวนะคะ มันจะเข็มเนี่ยจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีการอ่าน อ่านเวลานะคะ ตามที่เข็มมันเดินไปนั่นเอง ส่วนนาฬิกาอีกแบบหนึ่งคือนาฬิกาแบบตัวเลข นาฬิกาแบบตัวเลขจะมีตัวเลขปรากฏให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้กี่นาฬิกากี่นาทีค่ะ อ่ะ แต่ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาแบบเข็มนะคะ ส่วนประกอบของนาฬิกาแบบเข็มนะคะ หน้าปัดของนาฬิกาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเข็มสั้น เข็มยาวใช่ไหมคะ เข็มยาวเนี่ยใช้บอกนาที เข็มสั้นบอกชั่วโมงนะคะ และบริเวณที่หน้าปัดค่ะ ก็จะมีช่องใหญ่ๆเลยนะคะ สิบสอง ช่อง มีตัวเลขกำกับอยู่ด้วย ก็คือเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองค่ะ เข็มบนนาฬิกานะคะ จะทำการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา เวลาเคลื่อนที่เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ จะวนไปทางขวา วนไปเป็นรอบๆค่ะ เมื่อเข็มยาวเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบนะคะ เข็มสั้นมันก็จะเคลื่อนที่ไปได้หนึ่งช่องใหญ่ ก็คือเข็มยาวเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลา เข็มสั้นก็เคลื่อนที่ตลอดเวลาเหมือนกัน แต่เข็ม เข็มยาวเนี่ยเคลื่อนไปหนึ่งช่องหนึ่งรอบแล้ว เข็มสั้นนะคะ จะเคลื่อนไปได้หนึ่งช่องใหญ่ค่ะ ต่อไปค่ะ การอ่านเวลาในช่วงกลางวันนะคะ การอ่านเวลาในช่วงกลางวันโดยใช้นาฬิกาเนี่ย เราก็จะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาถึงก่อน สิบแปดนาฬิกาค่ะ นะ ช่วงเวลากลางวันนะคะ คือ หกนาฬิกาถึงก่อน สิบแปดนาฬิกานะคะ อ่ะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่ะอย่างที่ครูแจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่า นาฬิกาก็จะประกอบไปด้วยเข็มใช่ไหมคะ เข็มสั้น เข็มยาว และหน้าปัดนาฬิกาก็จะมีช่องใหญ่ๆอยู่ สิบสอง ช่อง มีตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง กำกับด้วย นักเรียนดูจากภาพบนหน้าจอตอนนี้ค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขอะไรคะนักเรียน นะ เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราสามารถอ่านเวลาได้ว่า หก นาฬิกานะคะ เราจะไม่มีเศษนาทีเลยนะคะ ตอนนี้ในเริ่มแรกเราจะยังไม่เรียนเกี่ยวกับนาทีนะคะ นักเรียนสังเกตค่ะ เข็มยาวเนี่ยมันจะอยู่ที่เลข สิบสอง เท่านั้น มันจะไม่เคลื่อนที่ไปเลขอื่นเลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ มาดูรูปถัดไปนะคะ อ่ะ เข็มสั้นเปลี่ยนตำแหน่งแล้วค่ะนักเรียน เข็มสั้นไปอยู่ที่เลข เจ็ด เข็มยาวอยู่ที่เลขอะไรคะ อยู่ที่เลข สิบสอง ชี้ที่เลข สิบสอง นะคะ ตรงนี้นะคะ เราอ่านเวลาว่า เจ็ด นาฬิกาค่ะ เจ็ด นาฬิกานะคะ เข็มสั้นชี้เลข เจ็ด ก็คือ เจ็ด นาฬิกานั่นเอง ต่อไปค่ะ เข็มสั้นเคลื่อนที่ไปอยู่ชี้ที่เลข แปด เข็มยาวยังอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ เข็มยาวชี้อยู่ที่เลข สิบสอง อ่านว่า แปด นาฬิกา ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลข เก้า เข็มยาวยังอยู่ที่ สิบสอง เหมือนเดิม อ่านว่า เก้า นาฬิกา เข็มสั้นชี้ไปเลข สิบ กี่นาฬิกาคะนักเรียน สิบ นาฬิกาเก่งมากค่ะ ต่อไปเข็มสั้นชี้ไปเลข สิบเอ็ด อ่านว่า สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้เลข สิบสอง ตรงกับที่เข็มยาวชี้เลย เพราะว่าเข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง อยู่นะคะ เราอ่านว่า สิบสอง นาฬิกานะคะอ่ะ เข็มจะวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่านทีนี้แหละค่ะนักเรียน เข็มสั้นชี้ไปที่เลขหนึ่ง แล้วเราจะอ่านกี่นาฬิกาดี อ่ะ เราก็ต้องอ่านว่า สิบสาม นาฬิกานะคะ โดยเมื่อกี้นี้ที่หน้าปัดของเราเนี่ยมันมีตัวเลขถึงแค่ สิบสอง ใช่ไหมคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูขอมาร์คให้ดูนิดนึงนะคะ หน้าปัดของเราเนี่ยมีตัวเลขแค่ สิบสอง ใช่ไหม แต่นักเรียนช่วงเวลากลางวันเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ หก นาฬิกาถึงก่อน สิบแปด นาฬิกาเลย บนหน้าปัดของเราเนี่ยไม่มีเลข สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้แบบนี้ค่ะ เอา สิบสอง บวกด้วย ห หนึ่ง สิบสอง คืออะไรคะ สิบสอง คือเลขตรงนี้แหละค่ะ มันสิ้นสุดที่ สิบสอง ใช่ไหมคะ หนึ่ง คืออะไร หนึ่ง คือตอนนี้เข็มสั้นชี้ไปที่เลขหนึ่งค่ะ สิบสอง บวกหนึ่ง เท่ากับ สิบสาม นั่นก็คือเวลา สิบสาม นาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้ไปที่เลขสองนะคะ ช่วงเวลากลางวันนะคะ เราก็ต้องอ่านเวลาโดยเอา สิบสอง สิบสอง คือตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ มาบวกกับ สอง ที่เข็มสั้นชี้อยู่นะคะ คือ สิบสอง บวก สอง ก็คือ สิบสี่ เราอ่านว่า สิบสี่ นาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นเคลื่อนที่ไปชี้ที่เลข สาม แล้วนะคะ เราก็ต้องเอา สิบสอง เนี่ย รวมกับ สาม ตัวนี้ กลายเป็นเท่าไหร่คะ สิบห้า เราจึงอ่านว่า สิบห้า นาฬิกาค่ะ ต่อไปเข็มสั้นชี้ไปที่เลข สี่ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ สิบสอง บวกกับ สี่ ที่เข็มสั้นชี้อยู่ก็คือกี่นาฬิกาคะ สิบหก นาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้เลข ห้า นะคะ เราก็ต้องเอา สิบสอง บวกกับ ห้า ได้เป็น สิบเจ็ด เราอ่านว่า สิบเจ็ด นาฬิกา นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเข็มยาวไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเลย เข็มยาวยังชี้อยู่ที่เลข สิบสอง นะคะ เราอ่านนะ อ่านแต่ชั่วโมงนะคะ เรายังไม่ได้อ่านนาทีนะคะ เรายังไม่ได้เรียนถึงการอ่านนาที การที่เวลาไม่ได้บอกนาที นั่นหมายถึงว่ามันณขณะนี้อย่างหน้าปัดตอนนี้นะคะ ก็คือ สิบเจ็ด นาฬิกาตรงเลย ไม่มีเศษนาทีนะคะ คำว่า สิบเจ็ด นาฬิกาตรงหมายถึงเข็มยาวเนี่ยมันจะชี้ที่เลข สิบสอง เลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ นักเรียนดู เข็มสั้นชี้ที่เลข หก เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เหมือนเดิมค่ะ เราจะอ่าน อ่านนาฬิกาใช่ไหม เอา สิบสอง บวก หก สิบสอง บวก หก เป็น สิบแปด อ่า อ่านว่า สิบแปด นาฬิกา นักเรียนลองคิดซิว่า สิบแปด นาฬิกาเนี่ย ใช่ช่วงเวลาของกลางวันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าครูบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าช่วงเวลากลางวันเริ่มตั้งแต่ หก นาฬิกาถึงก่อน สิบแปด นาฬิกา แสดงว่าตอนนี้ สิบแปด นาฬิกาแล้ว แสดงว่ามันไม่ใช่กลางวันแล้วนะคะ อันนี้จะเริ่มช่วงกลางคืนแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงเวลากลางวันนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ หก นาฬิกาถึงก่อน สิบแปด นาฬิกาเท่านั้นค่ะ นะ อ่า สิบแปดนาฬิกานะคะ ก็เป็นเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกาของจริงกันบ้างนะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูนาฬิกาของจริงค่ะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณครูแชมป์นะคะ ที่มาช่วยจัดทำสื่อการเรียนการสอนในวันนี้ค่ะ นาฬิกานะคะ อย่างที่เราทราบกันเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเข็มสั้น เข็มยาวนะคะ และบริเวณหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยจะแบ่งเป็น สิบสอง ช่องใหญ่ๆ มีตัวเลขกำกับคือเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองนะคะ เวลาที่นาฬิกาเดินค่ะ นาฬิกาจะเดินไปทางขวานะคะ เดินไปทางขวาเรื่อยๆ นักเรียนสังเกตที่เข็มยาวนะคะ ตอนนี้เข็มยาววนมาทางขวาเรื่อยๆ เคลื่อนที่ไประหว่างที่เข็มยาวเคลื่อนที่ไปนะคะ เข็มสั้นก็จะเคลื่อนที่ด้วยเหมือนกันนะคะ จะเคลื่อนที่เมื่อเข็มยาวนะคะ เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบนะคะ ก็เข็มสั้นจะเคลื่อนไปหนึ่งช่องใหญ่นะคะ เข็มสั้นจะเคลื่อนที่ช้ากว่าเข็มยาวนะคะะเดี๋ยวเราวนกลับมาที่หกนาฬิกาก่อนนะคะครูแชมป์เดี๋ยวให้นักเรียนดูว่าหกนาฬิกา เข็มสั้นจะต้องชี้ตรงไหน เข็มยาวจะต้องชี้ตรงไหนนะคะ อ่ะตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราอ่านนาฬิกาว่าหกนาฬิกาค่ะ
เวลาหกนาฬิกาค่ะ
ค่ะ แล้วเข็มยาวนะคะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ จะเคลื่อนที่ไปทางขวาเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่เข็มยาวเคลื่อนที่ไปนักเรียนสังเกตเข็มสั้นก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วยค่ะ เข็มยาวเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ เข็มสั้นก็จะเลื่อนไปหนึ่งช่องพอดี ตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราอ่านว่าเจ็ดนาฬิกาค่ะ
เวลาเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ค่ะ เข็มยาวก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เข็มสั้นก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขแปด เข็มยาวชี้เลข
สิบสองค่ะ
ค่ะ เราอ่านว่า
แปด
แปดนาฬิกา
กา
แปดนาฬิกานะคะ ค่ะ ต่อไป เข็มยาวก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เมื่อครบหนึ่งรอบ เข็มสั้นก็จะเลื่อนไปหนึ่งช่อง
เวลาเก้านาฬิกาค่ะ
ค่ะ เด็กๆพอเข้าใจกันมากขึ้นหรือยังคะ อ่า จากนั้นเข็มยาวเคลื่อนมาอีกค่ะ เวลาเคลื่อนนะคะ เคลื่อนไปทางขวานะคะ เข็มยาวเคลื่อนครบหนึ่งรอบ เข็มสั้นก็จะเลื่อนไปหนึ่งช่องใหญ่ ตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขสิบ
เวลาสิบนาฬิกาค่ะ
อ่า เข็มยาวเคลื่อนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขสิบเอ็ดค่ะ
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ค่ะ เข็มยาวก็จะเคลื่อนไปตลอดนะคะ เข็มสั้นกับเข็มยาวเนี่ยเคลื่อนที่ตลอดค่ะ แต่เข็มสั้นจะเคลื่อนช้ากว่า ตอนนี้ค่ะ เข็มสั้นและเข็มยาวอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย คือชี้ไปที่เลขสิบสอง คือ
เวลาสิบสองนาฬิกาค่ะ
อ่า ต่อไปค่ะ เข็มยาวก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เมื่อครบหนึ่งรอบ ตอนนี้เข็มสั้นชี้ไปที่เลขหนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตคุณครูบอกว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ยคือตั้งแต่หกนาฬิกาถึงก่อนสิบแปดนาฬิกาใช่ไหมคะ แต่ว่าเลขหน้าปัดเนี่ยมันมีแค่เลขหนึ่งถึงเลขสิบสอง เลขสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยไม่มีนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องหาก่อนว่าการที่เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเนี่ยมันคือกี่นาฬิกา หน้าปัดมีทั้งหมดสิบสองใช่ไหมคะ มีมีถึงเลขสิบสอง เราก็เอา ณ ตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เอาสิบสองบวกกับหนึ่งเป็นสิบสาม ขณะนี้เราอ่านค่านาฬิกาได้คือ สิบสาม นาฬิกาค่ะ
เวลาสิบสามนาฬิกาค่ะ
ค่ะ จากนั้นเข็มยาวก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไป ครบหนึ่งรอบ เข็มสั้นก็จะชี้ไปที่เลขสองค่ะ สิบสอง บวกกับสอง สอง ในที่นี้หมายถึงเข็มสั้นที่ชี้ไปตรงเลขสองนะคะ สิบสอง บวกสอง คือ สิบสี่ ค่ะ เท่ากับ
เวลาสิบสี่นาฬิกาค่ะ
ค่ะ เข็มยาวก็จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ เข็มยาวเดินครบหนึ่งรอบ เข็มสั้นจะเดินไปหนึ่งช่องใหญ่ ตอนนี้ สิบสอง บวกสาม ก็เป็นกี่นาฬิกาคะ
สิบห้านาฬิกาค่ะ
เป็น สิบห้า นาฬิกาค่ะ
เวลาสิบห้านาฬิกาค่ะ
ค่ะ เข็มยาวก็จะเคลื่อนที่ไปตลอดเวลานะคะ พร้อมกับเข็มสั้นเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่เลขสี่ เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองนะคะ สิบสอง บวกกับสี่ เป็น สิบหก ดังนั้นเวลาตอนนี้คือ
สิบหกนาฬิกาค่ะ
ค่ะ เข็มยาวก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เข็มตอนนี้เข็มสั้นชี้ที่เลขห้า สิบสอง บวกกับห้า เป็น สิบเจ็ด ขณะนี้เวลา
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ค่ะ เข็มยาวก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะ เคลื่อนที่หมุนไปทางขวาค่ะ ตอนนี้ค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลขหก เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองค่ะ สิบสองบวกหกคือสิบแปด ขณะนี้เวลา
สิบแปดนาฬิกาค่ะ
แต่ที่ครูบอกตอนต้นนะคะ ช่วงเวลากลางวันคือ หกนาฬิกาถึงก่อน สิบแปดนาฬิกา ณ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาแล้ว แสดงว่า สิบแปดนาฬิกาเนี่ยไม่ใช่กลางวันแล้ว สิบแปดนาฬิกาคือเริ่มเวลากลางคืนแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เด็กๆเข้าใจกันมากขึ้นหรือยังคะ เห็นนาฬิกาของจริงจากคุณครูแชมป์นะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณครูแชมป์มากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมทายเวลากันนะคะนักเรียน อ่ะ คุณครูมีหน้าปัดนาฬิกาให้แล้วก็มีเข็มที่กำลังชี้บอกเวลาด้วย นักเรียนตอบคุณครูซิว่าตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขอะไรคะ อ่า เข็มสั้นชี้เลขหกค่ะ และตอนนี้เข็มยาวชี้เลขอะไรคะนักเรียน เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราอ่านว่ากี่นาฬิกาคะข้อนี้ อันนี้เป็นการบอกเวลาช่วงกลางวันนะคะ ช่วงกลางวันก็จะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาถึงก่อน สิบแปดนาฬิกาค่ะ อ่า เพราะดังนั้นนะคะ ข้อนี้อ่านว่า หกนาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้เลขอะไรแล้วคะนักเรียน เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เข็มยาวชี้เลข สิบสองค่ะ อ่านว่ากี่นาฬิกาคะ อ่านว่าเจ็ดนาฬิกาค่ะ มาดูรูปต่อไปเลยค่ะ เข็มสั้นชี้เลขอะไรคะตอนนี้ เข็มสั้นชี้เลขแปด เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เราอ่านว่ากี่นาฬิกาคะ แปดนาฬิกาค่ะ ตอนนี้เข็มสั้นชี้เลขอะไรแล้วคะนักเรียน เลขเก้า เข็มยาวชี้เลขสิบสองเหมือนเดิมเลย อ่านว่า เก้า อ่า เข็ม ขอโทษค่ะ เข็มสั้นชี้เลขเก้า เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราอ่านว่า เก้านาฬิกาค่ะ ข้อต่อไปเข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวชี้เลขสิบสอง เราอ่านว่า สิบนาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้เลขอะไรคะ เลขสิบเอ็ด เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เราอ่านว่า สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ อ้าว ต่อไปค่ะ เข็มสั้นกับเข็มยาวนะคะ อยู่ที่เดียวกันเลย ก็คือชี้ไปที่เลขอะไรทั้งคู่เลยคะ เลขสิบสองทั้งคู่เลย เราอ่านว่ากี่นาฬิกาคะนักเรียน อ่านว่า สิบสองนาฬิกานะคะ ข้อต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เราอ่านว่ากี่นาฬิกาคะ สิบสอง สิบสอง บวกหนึ่ง ก็คือเท่าไหร่นั่นเอง สิบสาม นาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้เลข สอง เข็มยาวชี้เลข สิบสอง อ่านว่ากี่นาฬิกาคะ สิบสอง บวกสอง ก็คือ สิบสี่ นาฬิกาค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลข สาม เข็มยาวชี้เลขอะไรคะ เลข สิบสอง เราอ่านว่ากี่นาฬิกาคะ เอา สิบสอง ไปบวกกับ สาม เป็น สิบห้า นาฬิกาค่ะ ต่อไปค่ะ เข็มสั้นชี้เลข สี่ เข็มยาวชี้เลข สิบสอง เราอ่านว่ากี่นาฬิกา เอา สิบสอง กับ สี่ บวกกันเป็น สิบหก นาฬิกาค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เข็มสั้นตอนนี้ชี้ที่เลข ห้า นะคะ ส่วนเข็มยาวชี้เลข สิบสอง อ่านว่ากี่นาฬิกาคะ เอา สิบสอง บวกกับ ห้า เป็น สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ นักเรียนคะ การที่นักเรียนอ่านเวลาในแถบขวามือนี้นะคะ ในแถบขวามือตั้งแต่เลขเวลาที่เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้าเนี่ย หรือเลขหกก็ตามนะคะ จะสังเกตว่ามันไม่มีตัวเลขที่บอกเวลาเราเลย บอกนาฬิกาเราเลย เราก็ต้องเอา สิบสอง เนี่ยไปบวกใช่ไหมคะ สิบสอง ไปบวกกับเลขที่เข็มสั้นมันชี้ไป ทีนี้เมื่อบวกเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราบวกเสร็จนะ เข็มเวลาเข็มสั้นชี้เลขหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สิบสาม นาฬิกาใช่ไหมคะ เข็มสั้นชี้เลขสองเป็น สิบสี่ นาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขสามเป็น สิบห้า นาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขสี่คือ สิบหก นาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขห้าคือ สิบเจ็ด นาฬิกา และเข็มสั้นชี้เลขหกคือ สิบแปด นาฬิกา แต่ สิบแปด นาฬิกานี่ใช่เวลากลางวันไหมคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้เริ่มเป็นเวลากลางคืนแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ เวลากลางวันก็คือเริ่มตั้งแต่ หก นาฬิกา เจ็ด นาฬิกา แปด นาฬิกา เก้า นาฬิกา สิบ นาฬิกา สิบเอ็ด นาฬิกา สิบสอง นาฬิกา พอหมดเลข สิบสอง มันจะขึ้นหน้าปัด หน้าปัดมีแค่เลข สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่า เราบวกเพิ่มไปแล้วก็จะเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มันจะเพิ่มไปทีละหนึ่งละหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนพอที่จะเข้าใจการอ่านนาฬิกาในช่วงเวลาของกลางวันหรือยังนะคะ ค่ะต่อไปมาดู แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะเรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาในช่วงกลางวันก็จะมีอยู่ด้วยกัน หก ข้อนะคะจะมีรูปหน้าปัดนาฬิกานะคะเข็มสั้นชี้ที่เลขอะไรเข็มยาวชี้ที่เลขอะไรให้นักเรียนเขียนบอกเวลาให้ถูกต้องนะคะ เขียนใส่เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกลงไปเลยนะคะอย่างเช่นอ่ะถ้าสมมติว่าตอบว่า เจ็ดนาฬิกาใช่ไหมคะคำว่านาฬิกาเขามีมาให้เราอยู่แล้วนะคะแล้วมันจะมีเส้นประใช่ไหมคะมีช่องว่างให้เติมว่ากี่นาฬิกานักเรียนก็เขียนเลขเจ็ดเป็นฮินดูอาราบิกลงไปเลยนะคะคือเจ็ดนาฬิกานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่วันจันทร์เลยนะคะหยุดเสาร์อาทิตย์อย่าลืมอ่านหนังสือท่องสูตรคูณกันด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ